คุณพ่อของลูกน้อยชื่อคุณอนุชาได้โพสต์ข้อความเขียนเป็นอุทาหรณ์ท่านผู้ชมโปรดฟังดีๆ เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่พาลูกไปคลอดตามโรงพยาบาลเพราะมีการสลับตัวเด็ก ท่านผู้ชมนี่ถ้าไม่รู้หรือไม่ผิดสังเกตไม่แอบถ่ายรูปเอาไว้ทั้งที่โรงพยาบาลห้าม
ค่ะ
เป็นหลักฐานสำคัญป่านนี้ลูกของคุณพ่ออนุชาอาจจะข้ามไปเมียนมาแล้วเพราะไปสลับกับแม่เด็กที่เป็นเมียนมา
เขาห้ามถ่ายรูปแต่ว่าผมมาแอบถ่ายรูปลูกเอาไว้ทุกวันส่งให้แม่ผมดูส่งให้ญาติๆดูตามปกติ
แต่ แอบถ่ายทุกวันพอวันที่สิบเจ็ดก็ไปเยี่ยมหน้าลูกผมเปลี่ยนจากผมยาวก็สั้นจากลูกผมมีคิ้วคิ้วก็หายป้ายชื่อที่ข้อมือซ้ายกับขวาก็หายเสื้อผ้า รวมถึงผ้าขนหนูก็ไม่ใช่ของลูกผมเฮ้ย ถามพยาบาลป้ายชื่อหายไปไหน
เขาบอกว่าอาจจะหายตอนอาบน้ำ
แล้วเสื้อผ้าในกล่องอะ
อาจจะสลับกันก็ได้
โรงพยาบาลอีกทีสงสัยไม่ใช่ลูก ขอให้โรงพยาบาลการันตีหรือพูดให้ผมสบายใจหน่อยได้ไหมว่าคนนี้ลูกผม
เขาก็บอกว่าลูกของคุณพ่อจะไม่เหมือนเด็กคนอื่นค่ะลูกคุณพ่อให้ยาเจ็ดวันดังนั้นที่ข้อมือมันจะต้องมีรอยช้ำจากการถูกเจาะเลือด
พ่อดูข้อมือเด็กทารก
มันก็มีจริงๆค่ะมันมีรอยช้ำจากการถูกเจาะเลือด
ถามไปอีก
เอาแล้วทำไมผมลูกผมอ่ะมันสั้นลงแล้วคิ้วตอนแรกลูกผมมีคิ้วแล้วคิ้วมันหายไป
โรงพยาบาลตอบว่า
เด็กหน้าเปลี่ยนทุกวัน
คืนวันอังคารทนไม่ไหวโพสต์ลงในกลุ่มข่าวกระทุ่มแบนให้เพื่อนๆช่วยกันดูว่าเด็กในรูปกับเด็กที่มาอยู่ที่บ้านผมเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่าส่วนใหญ่บอกว่าคนละคน
แล้วแนะนำบอกให้ไปโรงพยาบาลตรวจ ดี เอ็น เอ
เช้าวันพุธยี่สิบเอ็ดสิงหาพาลูกกับแฟนไปโรงพยาบาลตรวจสอบและเล่าให้พยาบาลฟังทั้งหมดก็เลยเริ่มมีการเจาะเลือดผมแฟนผมและเอาเด็กที่ผมมาได้กลับบ้านไปเมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาผลออกมา
เด็กเนี่ยเลือดกรุ๊ป B ตัวผมเลือดกรุ๊ป เอ บี ส่วนแฟนผมเลือดกรุ๊ป A
โกรธและโมโหมาก
เสียใจมากคือสงสารลูกผม
แล้วปรากฏว่าโรงพยาบาลอ่ะ
รองผอ.มาคุยค่ะผมบอกแล้วจะทำยังไงอ่ะ
บอกทำยังไงก็ได้
คือให้ผมเนี่ยได้เจอลูกตัวจริงของผม
อ้าวต้องไม่ได้แอบถ่ายไว้วันนี้จะทำยังไง
ค่ะ
ปรากฏว่ายี่สิบเอ็ดสิงหา
โรงพยาบาลก็หามาจนเจอก็คือมีการเจาะเลือดของทั้งสองครอบครัวค่ะโดยครอบครัวบ้านนู้นน่ะเขากรุ๊ป
จนเจอ
B ทั้งกรุ๊ปก็จะมาสอดคล้องกับเด็กคนที่คุณพ่อเอากลับบ้านเพราะน้องกรุ๊ป B
ผมก็ได้คุยกับอีกครอบครัว เขาบอกว่าน่าจะสลับกันวันเสาร์
เขาก็งงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆลูกเขามีคิ้วทั้งๆที่ตอนแรกลูกเขาไม่มีคิ้ว
และครอบครัวนั้นเป็นเมียนมา
ค่ะ
และที่สำคัญคุณพ่อบอกลูกผมที่ไปอยู่กับแม่เมียนมาถูกให้ยาฆ่าเชื้อเกินท่านผู้ชมฮะคือ
ส่วนลูกของคนเมียนมาก็ถูกให้ยาฆ่าเชื้อขาด
เอ่อท่านผู้ชม
คือมันต้องเจ็ดวันตามที่พยาบาลบอกอะค่ะ
ปรากฏว่าโรงพยาบาลรับผิดชอบยังไง
ก็คือเจาะเลือดให้ฟรีเสร็จแล้วก็พาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่โรงพยาบาลรามา
ล่าสุดเมื่อวันที่สิบเก้ากันยาสิบห้ากันยาที่ผ่านมานี่เอง
ผล ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วค่ะ
จากรามา
ซึ่งผลเป็นไปตามนั้นเด็กสองบ้านสลับกันจริงๆค่ะ
และโรงพยาบาลรับผิดชอบเยียวยา
บอกเดี๋ยวจะให้สิทธิ์รักษาลูกของคุณพ่อฟรีแบบพิเศษ
แบบพิเศษคือ
ไม่ต้องต่อคิวคือถ้าเมื่อไหร่จะไปรักษาโรงพยาบาลก็ให้โทรบอกว่าเป็นอะไรแต่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเอง
เอาแล้วมันฟรีตรงไหน
คือเขาบอกเขาเดี๋ยวเตรียมทำเอกสารเอาไว้ให้จนน้องอายุครบยี่สิบแบบพิเศษก็คือไม่ต้องต่อคิวแต่จ่ายเงินเอง
คุณพ่อตัดสินใจบอกเลยว่าขอค่าเยียวยาจิตใจไปสองแสนโดยจะแบ่งให้แม่พม่าไปสักแสนหนึ่งคนละครึ่ง
ค่ะแล้วก็บอกสองครอบครัวตอนที่เข้าไปคุยเนี่ยไม่ได้คุยพร้อมกันนะ
คุยกันคนละวันแต่มารู้ภายหลังว่า
คุย แล้วหมอ หมอบอกว่าจะให้สิทธิ์เหมือนกันทั้งสองครอบครัวค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกเรื่องรักษาทำได้เลยทันทีณขณะนี้คือฟรี
อ่ะส่วนเงินบอกรออีกสองอาทิตย์แต่เขาไม่รับปากว่าจะได้ไหมอาจจะได้ครบหรือไม่ได้ครบตามที่เรียกไปเขาจะไปลงขันรับบริจาคกันก่อน
เพราะ ฮะ
คุณพ่อเลยตั้งคำถามมันมีแบบนี้ด้วยเหรอครับ